สวัสดีค่ะ ครูศรีนาถจันดีค่ะ วันนี้นะคะจะมานำเสนอวิจัยในชั้นเรียนเรื่อง การพัฒนาและส่งเสริมทักษะการอ่านออกเสียงโดยใช้เกมสไลเดอร์ การศึกษาวิจัยนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อศึกษาและพัฒนาทักษะการอ่านของนักเรียน โดยใช้นวัตกรรมการเล่นเกมสไลเดอร์ ให้อยู่ในระดับที่ดีขึ้นเป้าหมาย 80% โดยกลุ่มทดลองเป็นนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1/1 จำนวน 32 คน โดยให้นักเรียนทดสอบเกี่ยวกับคำศัพท์ก่อนเรียน หลังจากนั้นให้นักเรียนเล่นเกมสไลเดอร์ และฝึกอ่านคำศัพท์จากบอร์ดเกม เกี่ยวกับคำศัพท์ที่ผู้วิจัยได้สร้างขึ้นจำนวน 3 แบบ ประกอบไปด้วยหมวดคำศัพท์ตามการ์ดสีชมพูและสีฟ้า จากนั้นจึงทำการทดสอบหลังเรียน และวิเคราะห์ผลคะแนนโดยใช้วิธีการหาค่าเฉลี่ยและค่าร้อยละ สำหรับงานวิจัยนี้ผลปรากฏว่า การจัดกิจกรรมเกมสไลเดอร์ สามารถช่วยพัฒนาทักษะการอ่านให้นักเรียนอยู่ในระดับเกณฑ์ที่ผ่านร้อยละ 95 สูงกว่าร้อยละ 80 ของวัตถุประสงค์ที่ตั้งเป้ากำหนดเอาไว้ โดยการวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนจากแบบทดสอบหลังเรียนจำนวน 32 คน มีผลการประเมินผ่านเกณฑ์คิดเป็นร้อยละ 95 ไม่ผ่านเกณฑ์การประเมินคิดเป็นร้อยละ 5 และนักเรียนที่ไม่ผ่านเกณฑ์ผู้วิจัยได้เน้นการอ่านคำศัพท์ และให้นักเรียนทบทวน และให้ทำการฝึกฝนอ่านที่บ้านเพิ่มเติมค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ครูศศิธร ปานสิรินะคะ หัวข้อเรื่องวิจัย การพัฒนาการอ่านภาษาไทยของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1/2 โดยใช้ชุดแบบฝึก การอ่านเรื่องสั้นประกอบภาพ การวิจัยในครั้งนี้มีจุดประสงค์เพื่อ 1. พัฒนาผลการใช้แบบฝึกการอ่านเรื่องสั้นประกอบภาพ 2. เพื่อสร้างแบบฝึกการอ่านเรื่องสั้นประกอบภาพเพื่อกระตุ้นให้นักเรียนมีความสนใจการอ่านมากขึ้น 3. เพื่อพัฒนาทักษะการอ่านของนักเรียนให้คล่องขึ้น โดยมีกลุ่มตัวอย่างเป็นนักเรียนโรงเรียนวัดปุรณาวาสชั้นป .1/2 ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 จำนวน 7 คน เครื่องมือที่ใช้ในการวิจัยประกอบด้วย 1. แบบฝึกการอ่านเรื่องสั้นประกอบภาพ 2. แบบบันทึกการอ่านเปรียบเทียบคุณภาพการอ่านเรื่องสั้นประกอบภาพ 3. แบบประเมินเปรียบเทียบการอ่านก่อนเรียนและหลังเรียน วิเคราะห์ข้อมูลโดยการนำคะแนนของแต่ละชุดฝึกมารวมกัน และหารด้วยจำนวนชุดฝึก สรุปผลการวิจัย จากการดำเนินงานวิจัยในครั้งนี้พบว่าการใช้แบบฝึกการอ่านเรื่องสั้นประกอบภาพกับนักเรียนที่มีปัญหาด้านการอ่านหนังสือไม่คล่องจำนวน 7 คน ผลปรากฏว่านักเรียนจำนวน 5 คนมีพัฒนาการด้านการอ่านดีขึ้นมาก ซึ่งผลเป็นที่น่าพอใจ ส่วนนักเรียนจำนวน 2 คน มีพัฒนาการทางด้านการอ่านอยู่ในเกณฑ์ปรับปรุง ซึ่งผู้วิจัยจะใช้วิธีการอื่นๆ เพื่อพัฒนานักเรียนต่อไป ขอบคุณค่ะ
รายงานวิจัยการพัฒนาการแก้โจทย์ปัญหาการบวกของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 การบทคัดย่อ การศึกษาการวิจัยครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อซ่อมเสริมการพัฒนาทักษะการแก้โจทย์ปัญหาการบวก และเพื่อรวบรวมข้อมูลสำหรับการพัฒนาและแก้โจทย์ปัญหาการบวกของนักเรียน โดยให้นักเรียนทำแบบทดสอบก่อนเรียน แบบฝึกการพัฒนาทักษะการแก้โจทย์ปัญหาการบวกของจำนวนต่างๆจำนวน 2 ชุด และทำแบบทดสอบหลังเรียน นำคะแนนที่ได้มาหาค่าร้อยละ แล้วนำข้อมูลมาวิเคราะห์ และหาข้อสรุป ผลการศึกษาปรากฏว่า พบว่านักเรียนมีคะแนนเฉลี่ยร้อยละเพิ่มขึ้น โดยที่ก่อนใช้แบบฝึกทักษะการพัฒนาทักษะการแก้โจทย์ปัญหา นักเรียนได้คะแนนร้อยละ 39.23 แต่ภายหลังจากใช้แบบฝึกทักษะการแก้โจทย์ปัญหา นักเรียนได้คะแนนร้อยละ 68.08 แสดงว่าแบบฝึกการพัฒนาทักษะแก้โจทย์ปัญหาการบวกทั้งสองชุดที่จัดทำขึ้น เป็นแบบฝึกที่สามารถพัฒนาทักษะการแก้โจทย์ปัญหาได้เป็นอย่างดี
สวัสดีค่ะ คุณครูสุชาดากลิ่นบัวขาวนะคะ วันนี้จะมาขอเสนองานวิจัยในชั้นเรียนเรื่อง การพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน วิชาสังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม สาระภูมิศาสตร์ โดยการใช้แบบฝึกทักษะเรื่อง การเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศในรอบวัน ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1/4 ปีการศึกษา 2567 โดยการทำวิจัยในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อแก้ไขปัญหาการเรียนการสอนวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรมในสาระภูมิศาสตร์ ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น และเพื่อพัฒนาเอกสารแบบฝึกทักษะเรื่องการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศในรอบวัน กลุ่มตัวอย่างในการวิจัยในครั้งนี้คือ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1/4 ปีการศึกษา 2567 จำนวน 35 คน เครื่องมือที่ใช้ในการวิจัยคือ 1. แผนการจัดการเรียนรู้ และ 2. แบบทดสอบวัดผลการเรียนรู้ก่อนเรียนและหลังเรียน สถิติที่ใช้ในการวิจัยคือค่าเฉลี่ยส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานและค่าร้อยละ หลังการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ของนักเรียน โดยใช้สื่อการสอนแบบฝึกทักษะเรื่องการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศในรอบวันพบว่า นักเรียนมีการเรียนรู้หลังการทำแบบฝึกทักษะ เรื่องการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศในรอบวัน สูงกว่าก่อนการใช้แบบฝึกทักษะ คิดเป็นร้อยละ 85.71 ค่ะ การนำเสนองานวิจัยในครั้งนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันสันสนีบุญเจริญ มานำเสนองานวิจัยในชั้นเรียน ปีการศึกษา 2567 ชื่องานวิจัยในชั้นเรียน การพัฒนาฝึกทักษะและแก้ไขปัญหาการอ่าน โดยใช้แบบฝึกทักษะการอ่านคำพื้นฐาน ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1/5 โรงเรียนวัดปุรณาวาส กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย บทคัดย่องานวิจัยในชั้นเรียน เรื่องการพัฒนาและฝึกทักษะการแก้ไขปัญหาการอ่าน โดยใช้แบบฝึกทักษะการอ่านคำพื้นฐาน ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1/5 มีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาประสิทธิภาพการอ่านออกเสียงคำในภาษาไทย และเป็นแนวทางในการเตรียมความพร้อมสำหรับการสอบ RT กลุ่มเป้าหมายที่ใช้ในการวิจัยครั้งนี้ เป็นนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1/5 ปีการศึกษา 2567 โรงเรียนวัดปุรณาวาส ผู้วิจัยใช้เครื่องมือที่ใช้ในการศึกษาแบบฝึกทักษะการอ่านคำพื้นฐานภาษาไทยของชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 และแบบทดสอบการอ่านการสอบ RT ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 และวิเคราะห์ข้อมูลมาจากใช้ค่าสถิติร้อยละโดยการอภิปรายผลร้อยละค่ะ ผู้วิจัยวิเคราะห์ผลค่าเฉลี่ย นักเรียนมีผลคะแนน ค่าเฉลี่ยร้อยละ การอ่านชุดฝึกทักษะการอ่านแบบทดสอบการอ่านรู้เรื่องและการอ่านออกเสียงเพิ่มขึ้น หมายความว่านักเรียนพัฒนาทักษะการอ่านออกเสียงคำที่มีประสิทธิภาพดีขึ้น หลังจากใช้แบบฝึกทักษะการอ่าน และมีพื้นฐานในการสอบ RT ซึ่งผลการวิจัยในครั้งนี้ เป็นไปตามสมมติฐานที่ตั้งไว้ สามารถนำแบบฝึกทักษะการอ่านคำพื้นฐานของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ไปใช้เพื่อพัฒนาและแก้ไขปัญหาการอ่านได้ในปีการศึกษาต่อไป สวัสดีค่ะ
งานวิจัยเรื่อง ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในเรื่องพุทธประวัติ โดยใช้บอร์ดเกมเป็นสื่อการสอนสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1/6 การวิจัยในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในเรื่องพุทธประวัติโดยใช้บอร์ดเกมเป็นสื่อการสอนสำหรับนักเรียน ซึ่งมีความสำคัญในการสร้างความเข้าใจในหลักธรรมและประวัติของพระพุทธเจ้า การวิจัยนี้ใช้รูปแบบการทดลอง โดยแบ่งนักเรียนออกเป็น 2 กลุ่ม ได้แก่ กลุ่มทดลองที่ใช้บอร์ดเกมในการเรียนการสอน และกลุ่มควบคุมที่ใช้วิธีการสอนแบบดั้งเดิม ผลการวิจัยพบว่า กลุ่มทดลองมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงกว่ากลุ่มควบคุม และมีคะแนนความพึงพอใจของนักเรียนในกลุ่มทดลองเฉลี่ยอยู่ที่ 4.3 จากคะแนนเต็ม 5 แสดงถึงความสนุกสนานและการมีส่วนร่วมในกระบวนการเรียนรู้ ผลการวิจัยนี้ชี้ให้เห็นว่า การใช้บอร์ดเกมเป็นเครื่องมือในการสอน เพิ่มประสิทธิภาพในการเรียนรู้และความสนใจของนักเรียน นอกจากนี้ยังมีข้อเสนอแนะในการพัฒนาบอร์ดเกมให้เหมาะสมกับเนื้อหาและความรู้ของนักเรียน รวมถึงศึกษาผลกระทบในระยะยาวของการใช้บอร์ดเกมในกระบวนการเรียนการสอนในอนาคต
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางเดือนเพ็ญศรีแล ครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ ครูพิเศษสายชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 จะมานำเสนองานวิจัยในชั้นเรียน เรื่อง ผลการพัฒนาการใช้แบบฝึกทักษะการเคลื่อนไหวร่างกายแบบผสมผสาน ที่มีต่อความเร็วและความคล่องแคล่วว่องไวในนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 วัตถุประสงค์ เพื่อพัฒนาและศึกษาผลการใช้แบบฝึกทักษะการเคลื่อนไหวแบบผสมผสาน ที่มีผลต่อความคล่องแคล่วว่องไว ในนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนวัดปุรานาวาส ทวีวัฒนา กรุงเทพมหานคร กลุ่มตัวอย่างที่ใช้ในการทดลอง คือ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 จำนวน 20 คน ได้มาโดยการเลือกแบบเจาะจง ซึ่งเป็นนักเรียนที่มีทักษะการเคลื่อนไหวร่างกายที่ไม่ผ่านการทดสอบสมรรถภาพทางกาย จากนั้นได้มาทำการทดสอบก่อนการฝึกโดยการวิ่งเร็ว 50 เมตร และทดสอบการวิ่งเก็บของ รูปแบบการฝึกทักษะการเคลื่อนไหวแบบผสมผสาน Speed Agility Quickness หรือ SAQ มีด้วยกัน 10 รูปแบบ เริ่มการฝึกด้วยแบบฝึกทักษะการเคลื่อนไหวแบบผสมผสาน Speed Agility Quickness หรือ SAQ ในนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ได้ทำการฝึกตามโปรแกรมที่กำหนดต่อเนื่องกันเป็นระยะเวลา 10 สัปดาห์ เมื่อสิ้นสุดการฝึกทักษะการเคลื่อนไหวแบบผสมผสานตามโปรแกรมแล้ว ได้ทำการทดสอบสมรรถภาพทางกายโดยการวิ่งเร็ว 50 เมตร คือการทดสอบ Speed และการวิ่งเก็บของ คือการทดสอบ Agility และ Quickness ผลการวิจัยได้เก็บรวบรวมผลการทดสอบ เพื่อนำไปวิเคราะห์ข้อมูลและก็เปรียบเทียบระหว่างก่อนการฝึกและหลังการฝึก พบว่าแบบฝึกทดสอบการเคลื่อนไหวแบบผสมผสาน มีคุณสมบัติหรือคุณภาพ และสามารถพัฒนาความเร็วและความคล่องแคล่วว่องไวในนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ได้ดีขึ้น และสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับนักเรียนกลุ่มอื่นๆได้ ขอบคุณค่ะ
วิจัยในชั้นเรียน เรื่องพัฒนาการร้องเพลงวิหคเหินลมของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 จำนวน 12 คน กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะรายวิชาดนตรี บทคัดย่อ การวิจัยนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อ 1. เพื่อให้ผู้เรียนรู้จักเนื้อร้อง จังหวะ และทำนอง เพลงวิหคเหินลมที่ถูกต้อง 2. เพื่อให้นักเรียนร้องเพลงวิหคเหินลมได้ถูกต้อง 3. เพื่อให้นักเรียนเกิดการพัฒนาทักษะด้านการร้องเพลงอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น การศึกษาวิจัยครั้งนี้เป็นการพัฒนาทักษะการร้องเพลงวิหคเหินลม โดยใช้วิธีการฝึกอ่านเนื้อเพลงวิหคเหินลม จากนั้นเปิดเพลงวิหคเหินลมที่มีเนื้อร้องและทำนอง ให้นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ฟัง จากการเก็บข้อมูลแบบบันทึกผลการร้องเพลงวิหคเหินลม ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 พบว่าการร้องเพลงวิหคเหินลมของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ซึ่งมีผู้เข้าร่วม 12 คน นักเรียนมีการร้องเพลงวิหคเหินลมที่ถูกต้องตามเนื้อร้อง จังหวะและทำนองเพิ่มขึ้นตามลำดับ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันคุณครูอมรรัตน์เอมพันดีนะคะ วันนี้มานำเสนองานวิจัยในชั้นเรียน วิชาการงานอาชีพสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ค่ะ ในปี 2567 นะคะ คุณครูอมรรัตน์ทำวิจัยในชั้นเรียนในเรื่อง การจัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยใช้ทักษะกระบวนการทำงานวิชาการงานอาชีพ เพราะว่าวิชาการงานอาชีพนะคะ เป็นวิชาที่ช่วยพัฒนาทักษะให้นักเรียนเกิดทักษะกระบวนการในการทำงาน เป็นพื้นฐานที่จำเป็นสำหรับการเรียนรู้และการดำรงชีวิตนะคะ สามารถที่จะนำความรู้ไปใช้ได้ในการทำงานวิชาต่างๆนะคะสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่1นะคะยังขาดความชำนาญในการใช้เครื่องมือนะคะ วิชาการงานอาชีพในส่วนของงานประดิษฐ์นะคะ คุณครูอมรรัตน์ก็เลยทำวิจัยขึ้นนะคะ เพื่อมีวัตถุประสงค์ ศึกษาผลการเรียนรู้ที่เน้นทักษะกระบวนการทำงานของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่1แล้วก็ ศึกษาความพึงพอใจในการเรียนรู้ที่เน้นทักษะในการทำงานของนักเรียนค่ะ ซึ่งประชากรที่ใช้นะคะก็จะเป็นนักเรียนชั้นป.1 นะคะจำนวน 32 คนค่ะ เครื่องมือที่ใช้ในการทำวิจัยในครั้งนี้นะคะ ก็ประกอบด้วยแบบประเมินทักษะการทำงานของนักเรียนนะคะ ซึ่งเป็นกระบวนการทำงาน 4 ขั้นตอนนะคะ มีเกณฑ์การประเมิน 3 ระดับ มีแบบสอบถามความพึงพอใจในการจัดการเรียนรู้ที่เน้นทักษะกระบวนการทำงาน สถิติที่ใช้ในการวิจัยวิเคราะห์ข้อมูลนี้นะคะ ก็คือค่าร้อยละค่าเฉลี่ยนะคะ ผลการศึกษาก็จะพบว่าคะแนนเฉลี่ย ค่าร้อยละของคะแนนทักษะกระบวนการทำงานจากการประเมินกระบวนการทำงานของนักเรียนนะคะ คิดเป็นร้อยละ 74.81 ค่ะ นักเรียนมีความพึงพอใจต่อการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน โดยเน้นทักษะกระบวนการทำงาน วิชาการงานอาชีพ โดยรวมอยู่ในระดับพึงพอใจมาก มีค่าเฉลี่ย 2.81 ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ชื่องานวิจัยการส่งเสริมการร้องเพลงชาติไทยของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ชื่อผู้วิจัยนางสาวยอดขวัญปานช้อย กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม บทคัดย่อการวิจัยครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อศึกษาและพัฒนากิจกรรมการส่งเสริมการร้องเพลงชาติไทยสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ที่ไม่สามารถร้องเพลงชาติได้ถูกต้อง โดยใช้การวิจัยในชั้นเรียนเพื่อพัฒนาและประเมินผลการดำเนินกิจกรรมการดำเนินการใน2ขั้นตอนได้แก่การเก็บข้อมูลเบื้องต้นและการดำเนินกิจกรรมส่งเสริมการร้องเพลงชาติไทย โดยการใช้สื่อการเรียนรู้ที่หลากหลาย เช่นเพลงคาราโอเกะเกมและภาพประกอบ จากนั้นประเมินผลหลังจากดำเนินกิจกรรมผลการวิทยาพบว่า นักเรียนที่ตามมารองเพลงยาที่ได้ถูกห้องเพิ่มขึ้นจาก 30% เป็น 85% และมีลดลงของจำนวนที่ร้องเพลงชาติไม่ได้จาก 20% เหลือ 5%นอกจากนี้นักเรียนยังมีความมั่นใจและสนุกกับการเรียนรู้ การวิจัยแสดงให้เห็นว่าการใช้กิจกรรมที่สนุกสนานและสื่อการเรียนรู้ที่เหมาะสมสามารถช่วยให้นักเรียนพัฒนาทักษะการร้องเพลงชาติได้ดีขึ้น พร้อมทั้งสร้างความรักชาติและความภาคภูมิใจในความเป็นไทย